สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะเอาปั๊มลมตัวนี้นะครับสิบสองโวลต์ ถัง ถังเป็นของ เอ่อถังดับเพลิงนะครับ เอามาต่อใส่ แล้ววันนี้ผมจะมาลอง ใช้บล็อกลมนะครับนี่ เดี๋ยวทำลมเสร็จก็จะลอง ใช้บล็อกลมนะครับ ถอดนี่ครับมอเตอร์ไซค์คันนี้เลยครับนี่พอดีเลย กำลังจะรื้อชุด มูเล่ไฟมันนะครับ เลยจะลองใช้บล็อกตัวนี้นะครับ กับปั๊มสิบสองโวลต์ของผมนี่นะครับ ว่ามันจะออกไหมมันมันจะใช้ได้ไหมนะครับเรามาลองชมกันเลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นทำลมก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ปั๊มทำลมไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีลมเลย ใส่ได้ยัง
ได้แล้ว
ใส่บล็อกแล้วครับ จะไขตัวนี้ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มกลมเล็กนะครับ กับถังดับเพลิงนะครับนี่ครับ ทำแบบง่ายๆครับ ลูกค้าท่านใดที่มีถังดับเพลิงนะครับดูเป็นแนวทางได้นะครับเอาไปต่อ แบบนี้เลยนะครับ คีบโกแบก ตอนนี้ทำลมไปแล้วครับสองบาร์ครับ เสียงเงียบมากเลยนะครับปั๊มตัวนี้ เงียบและนิ่งนะครับ ค่อนข้างจะทำลมได้เร็วนะครับกับถังขนาดนี้นะครับ ไม้ใช้อะไรใช้ไอ้อะไรเบอร์อะไรนะ ไม่ไอ้นี่ เบอร์
สามสี่ก็ได้
สี่บาร์แล้วนะครับ วิดีโอยังไม่ถึงสามนาทีสามนาทีสี่บาร์แล้วครับ แต่การทำลมจริงๆไม่ถึงสามนาทีนะครับได้สี่บาร์เนี่ย น่าจะเร็วกว่า ไปเรื่อยๆครับ ห้าบาร์ไม้ลองกดดูดิ มันจะออกมันจะได้ปะลองดูดิ เออตอนนี้ลมห้าบาร์นะครับ ออกแล้ว ออกแล้วนะครับ นี่ทำลมห้าบาร์ครับใช้กับบล็อกลมตัวนี้ครับของ ของอะไรอ่านไม่ออก <laughs> นิโก้ครับ นี่ใหม่เลยแกะกล่อง นี่ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ทำลมไปห้าบาร์นะครับ นี่ไข มูเล่ตรงนี้ได้แล้วนะครับของมอเตอร์ไซค์ โชว์ไขน็อตได้ตัวอื่นได้ปะ ไงไหนไหนไหนก็ไหนไหนเนี่ยเนี่ยรื้อเลยมันทั้งคันเนี่ย เนี่ย รื้อทั้งคันนี้เลยครับนี่ อยู่นี่ครับนี่รถแต่งครับรถแต่งนี่ใช้ปั๊มสิบสองโวลต์เองนะครับนี่ มันก็ช่วยงานได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ เอาไปตรงที่ มันไม่มีไฟฟ้านะครับ บางทีน็อตตัวไหนที่มันแน่นๆเราก็อาจจะใช้ ใช้เอ่อ ประแจอะไรก็ได้ครับไขไขให้มันหลวมนิดนึงแล้วก็ใช้ไอ้ตัวบล็อกลมนั้นช่วยไขนะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ มันทำงานได้ครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อวิดีโออะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ทำลมไปยังไม่ถึงจุดตัดนะครับ ห้าบาร์เขาก็ สามารถใช้บล็อกไขได้แล้วนะครับ นี่นี่ฟังเสียงเลยนะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับช่องสันติจัดให้ชาแนล พบกันใหม่กับวิดีโอหน้านะครับ กับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ